จ้า มาทำคลิปด้วยกันเลยแม่บานสวัสดีจ้า FC หน่อยค่ะ มากินขนมจีนด้วยกันค่ะ
ข้าวกับอะไรนะ ขนมจีนขนมจีน
กินขนมจีน อร่อยอร่อย มา
น้ำยากะทิใช่ไหม
น้ำกะกึ่งกะทิกึ่งปลาสังขวาส <laughs> น้ำต้มสังขวาสก็เลยเหลือก็กะทิเหลือถุงนึงก็เลยเทใส่รวมกันเลยอุ่นร้อนๆมากิน
อ๋อ
อร่อยจ้ะมันเป็นลูกกึ่ง
อ๋อ ลูกครึ่ง อ๋อ
มาผลไม้ก็มี
อ่ามีผลไม้ด้วยอ่ะ
เผ็ดมากเลยผลไม้
<laughs> ผลไม้อะไรเผ็ด ผลไม้พริกละสิ
<laughs> ผลไม้พริก
โอ้ ว่าแล้ว
<laughs> ของแม่ติ๋วขึ้นเสียงหนึ่ง
โอ้ยอ่านไม่ขึ้นเลย อ่านไม่ขึ้นเลย
จ้า
แต่มันก็ไม่ได้หนีนะ
ก็โอเคเนาะ
หนี โอเค ทำสบายสบายไปเรื่อยๆนี่แหละเราอ่ะ
จ้า
เออใครมาแล้วก็กลับไปหาหมดจ้า คลิปฉันปังไง <laughs> คลิปฉันปัง
<laughs>
คลิปป้าจอบอยู่3 วันมันอร่อยนะคลิปปัง
ไม่หายแล้วก็ขยันลงเยอะๆขยันทำคลิป
ทำไปเรื่อยๆเนาะ ไป ถึงไหนก็ถึงนั่นแหละสบายสบาย
วันนี้ยายติ๋วกินข้าวคุยกับแม่หวานด้วยเด้อพี่น้อง เอิญสุขุสุขคนนะคะเด้อ FC เก่า FC ใหม่
จ้ามากินข้าวมากินขนมจีนกันนะคะเพื่อนๆ
จ้า
ขนมจีนอร่อยอร่อยจ้า
จ้า มา ขนมจีนลูกครึ่ง แม่ติ๋วอร่อยมะละกอหามลืมแตงเลย ขออีกจับหนึ่งเด้อ <laughs> อร่อย
เออ
<laughs>
เออลืมใช่ไหม
จ้า
ลืมใช่ไหม
อร่อยมากๆเลยอันนี้ไว้ให้น้องพาว น้ำปลาสังกวาสอร่อยมากเลยเด้อ
เอ
น้ำป่น
อ ป่นปลาทำน้ำแบบว่าน้ำป่นปลาอย่างนี้เนาะใช่ไหมหรือยังไง
จ้าป่นปลาแล้วทีนี้น้ำกะทิมันเหลืออยู่ถุงนึง ก็เลยมาอุ่นใส่
อ๋อ
มันก็เลยเป็นลูกครึ่ง
อ๋อ
เป็นกึ่งกะทิกึ่งน้ำป่นนะ
อืม
น้ำยาป่า แต่เรื่องเผ็ดไม่ต้องห่วง
อืม อ๋อ นี่อาศัยลูกโดดด้วยดิ
มีทั้งโดด ทั้งปิ้ง
ป้าโถ
<laughs> นี่
ป้าโถ
ดูผลไม้ยายติ๋วนี่เป็นสิบสิบเลยนี่ปิ้งไว้นี่
อ๋อ
ขนมจีน แม่น้องพาเขากินแต่น้ำป่น ยายติ๋วเหลือก็เลยเอากะทิมาใส่
อืม
โอ้ยแซ่บเด้อป่าสังขวาสนะ กินไม่เด้ออย่าไปปล่อยเด้อท่านใดปิ้งเด้อปิ้งท่าเกลือ
อ๋อ มันเหมือนปลาสวายไงเลยไม่กินกัน
เป็นปลาที่อร่อยที่สุด ปลาสวายแม่ติ๋วก็ไม่กิน
เออ เห็นมันเหมือนเนาะก็เลยไม่กินเนาะ อืม
เนื้อมันขาวจั๊วะเนื้อมันนิ่ม หอม
แล้วกินทำไมอ่ะ ทำไมไม่กินปลา
ลองจากเนื้อปลาบึกเลยอ่ะ
ปลามีตั้งหลายสายพันธุ์เรากินได้หมดค่ะ
อ๋อ
ฮะ ปลาวาฬเราก็กินได้ค่ะ ถ้าเรามีตังค์ซื้อน่ะ มาถ้วยอะไร นี่ถ้วยป้าไปไกลๆเลย
แต่ก่อนอะ ตอนที่หนู CFC วันก่อนใช่ไหมอ่ะ
ตอนเย็นต้องปั่นให้ได้นะจักรยาน
แซ่บแซ่บแซ่บ
มานั่ง
ลูกค้าเข้าร้าน
โอ๊ยของหนักมันไม่ไหวแล้ว
มันมีมันบดอยู่แล้วก็หนูกินหมด
น้องพาขายของให้ป้าหน่อยถามราคายายก็ได้
ไม่ใช่เป็นลอตเตอรี่
แล้วอุ๊ไปไหน
ไปห้อง
ปูเข้าห้องน้ำจ้ารอแป๊บหนึ่งจ้า
ใครไปขายของ
ฮะ
ใครไปขายของรถไฟ
น้องออยไปคนเดิน
ใครก่อน
น้องออยแม่น้องข้าวไปคนเดิน
มันมีเมียว่าไปครับ
ป้าอูเร็วๆนะลอตเตอรี่มา
แป๊บรอแป๊บ
จะไปไหนนอกจะออกเที่ยวเหรอ
จ้า แม่ติ๋วขอจบคลิปเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณทุก love ทุกรักทุกไลค์ทุกกำลังใจจ้าแม่หวานลา FC เราจ้า
ไปสิคะ
บ๊ายบายจ้าทุกคน
โอ้งวดนี้มันมาเฮ็ดที่เป็นลอตเตอรี่